เอ
เอาเขาไม่รอพวกเลยอ่ะ
อ ไหนเฮียอยู่ไหนแล้วอะเฮียไปแล้ว
เอาไปไปไปเอาไปไปไป
พี่เฟียสพี่เฟียสนั่นไงพี่โฟกกับเฮียเกียอยู่ตรงนั้นเห็นเป้า เดี๋ยวเร็วป๊าป๊าจะตามไปแล้วนะ โอ้ยพี่พอสพี่พอสแซงมามาตลอดเลยอะไม่รอเลยอะ
เอาต่อไป
เอ้ยเอ้ยแซงแล้วแซงแล้ว
ไม่รู้ว่ามันไปทางไหน
<laughs> เอาไปมาเฟียสหน่อย พี่เฟียสนั่นไงเจ้าม้าตัวนั้นมันเดินมาใกล้ๆเราเลยเห็นไหมพี่เฟียส ดูข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาหยุดรถอย่างนั้นน่ะ
R S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โหเด็กๆจะไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
ไปขี่ไปตลาด
ไปตลาดไปซื้อขนมเหรอ <laughs> นี่รถอะไรเนี่ยพี่โฟก
เวสป้า
เด็กๆอย่าบอกนะว่าจะขับเวสป้าไปเที่ยวกันน่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วน้องอ่ะน้องไปด้วยได้เปล่าพี่พอสจะไปไหมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟียสล่ะเฟียสล่ะอยู่ไหนอ่ะเฟียสไปกับเฮียนะ โอเค
เดี๋ยวก่อนไปคนเดียวนะ
เออเฮียกรไม่ต้องมีคนซ้อนก็ได้ โอ้โหเท่อะพี่โฟกอุ้ยวันนี้เป็นเด็กแว้นเลยใช่ไหม <laughs> พี่เฟียสจับนี้แน่นๆนะครับ โอเคนะ
ป้ารอฟุกด้วยทำแบบแบบมือ
อ่ะพี่เฟียสเดี๋ยวเราใส่เข็มขัดนิรภัยก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ไปคนนี้
อ๋อพี่เฟียสจะไปคันไหน
ไปคนนี้
เดี๋ยวมาม่ากับป๊าป๊าจะขึ้นคันสีเหลืองไปนะ
ยกเลย
เอาอ่ะสรุปว่ายังไง จะไปกับป๊าป๊าเหรอ อ่ะโอเคไปงั้นไปกับป๊าเปลี่ยนใจนะ อ้าวพี่โฟกไปแล้วนะ เออ
เอาเขาไม่รอพวกเลยอ่ะ
ไหนเฮียอยู่ไหนแล้ววะเฮียไปแล้ว อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไป ไหนไหนเฮียอยู่ไหน ไปตามเฮียไปเลย โอ้โหพี่เฟียสมารับมามาแล้วเหรอพี่เฟียสนั่งหลังกับม้านะ ไปแล้วนะ พี่โฟกอยู่ไหนนะ โอ้ โอ้พี่เฟียสป๊าป๊าซิ่งเลยอะ ว้าว เดี๋ยวเราจะไปตามหาเฮียโฟกกันนะเฮียโฟกอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอาไปไปไปเอาไปไปไป
พี่เฟียสพี่เฟียสนั่นไงพี่โฟกกับเฮียเกียอยู่ตรงนั้นเห็นเป้า เดี๋ยวเร็วป๊าป๊าจะตามไปแล้วนะ เออแซงพี่โฟกเลยไปเลย เอ้ยเอ้ยแซงแล้วแซงแล้ว
ไม่รู้ว่ามันไปทางไหน
ตรงไปเลย <laughs> อ๋อพอดพอดบ๊ายบาย โอ้โหพี่โฟกตามมาติดๆแล้วครับไปเลย ไปพี่เฟียสเดี๋ยวเราไปตามหาเฮียกันอีกนะเฮียไม่รอเราอีกแล้วอ่ะเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ใครอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย โอ้พี่พอสกับเฮียเกต <laughs> เอาอะไรเนี่ยบ๊ายบาย ว้าว
นี่ป้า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 
อุ้ยตอนนี้เราถึงที่กลับรถแล้วนะพี่โฟล์ค เราต้องกลับรถตอนนี้ก่อนนะ เอาเด็กๆวนมาวนมาวนมา วนมาวนมาวนมา บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเฟียสหน่อย โอ้ยพี่พอสพี่พอสเซงมามาตลอดเลยอะไม่รอเลยอะ เนาะพี่เฟียส ใช่ไหมพี่เฟียส พอสเซงเราตลอดเลยเนาะ
ไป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 
ไปป๊าป๊ารีบไป พี่เฟียสพี่เฟียสดูตรงนั้นดิเห็นไหม
หมา
เห็นตัวอะไรไหมอะครับอยู่ตรงนั้นน่ะ
หมา
ม้าเหรอไหนใช่ม้าจริงหรือเปล่าเอ้ยมีม้าจริงด้วย โอ้ยน้องม้ากินหญ้าอยู่น่ารักมากเลย ว้าว นี่พี่เฟียสมาครั้งที่สองนะคะเพื่อนๆพี่เฟียสชอบเปล่า ชอบ นั่นไงเฮียโฟกอยู่ตรงหน้าเราเองนะคะเพื่อนๆ ไปค่อยๆเลี้ยวนะพี่โฟก อ่าเลี้ยวเลี้ยวไปฝั่งนั้นเลยเราไปดูฝั่งนั้นว่ามีอะไรกันนะ อ่าตอนนี้เราเปลี่ยนแผนกันจะให้พี่เฟียสเป็นคนขับรถคันนี้แทนดีไหมดีเปล่านี่คันใหญ่เลยแล้วพี่เฟียสเดี๋ยวเราจะแซงเฮียโฟกไปนะเฮียโฟกกับป๊าป๊าไปนู่นแล้วอ่าสตาร์ทรถแล้วนะ เฮ้ยไปยัง ไปยังพี่เฟียส
ไปแล้ว
ไปเลยนะ ว้าว ไปแล้ว
มาม่ามาม่าไปค่ะพี่
เร็ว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  นี่ไงพี่เฟียสเราแซงเฮียโฟไปแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ยดูข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาหยุดรถอย่างนั้นน่ะ พี่พอสเป็นไรอ่ะ อ๋อพี่พอสจะลงแล้วเอาไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อพี่พอสจะไปหาอากงอาม่านะไปพี่เฟียส พี่เฟียสดูนั่นดิ พี่เฟียสนั่นไงเจ้าม้าตัวนั้นมันเดินมาใกล้ๆเราเลยเห็นไหมพี่เฟียส น่ารักไหม เออ bye bye ม้าก่อน bye bye โอ้มีหลายตัวเลยเนาะดูดิ มีสามสี่ตัวเลยมีตัวใหญ่ด้วย โอ้ยนี่ไงพี่โฟกอยู่มุมนี้นี่เอง <laughs> อะไรอะพี่โฟกไม่รอม้าเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราต้องวนไปฝั่งนี้ก่อนป๊าป๊าอ่ะค่อยๆวนไป วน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  เอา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  <laughs> พี่เฟียสใจเย็น โอ้โหดูดิมีรถเต่าด้วยเท่อะ นี่ พี่โฟกพี่โฟกข้างหน้าเป็นรถเต่าใช่ไหมโอ้ยรถเต่าสีฟ้าน่ารักอ่ะนี่ บ๊ายบายเขาด้วย <laughs> เอ้าพี่กรณ์แซงเฮียโฟกไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้ บายพี่ อ้าวพี่พลอยกับเฟียสไปกับอากงนะครับว้าว ว้าว อุ้ยเด็กๆดูตรงนั้นดิมาม่าเห็นกระรอกด้วยเห็นไหม นี่ไงเห็นไหมเจ้ากระรอก โอ้โห มันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ อ้าวมาแล้วนะคะพี่โฟกเข้าเส้นชัยคนแรกเลยนะครับบ๊ายบาย มาเลยมาเลย อ้าวคนที่สองนะคะพี่กรณ์บ๊ายบาย โอ้ มาตามกันติดๆเลยนะ เฟียสก็ตามมา <laughs> โอ้โหนี่รถอะไรเนี่ยพี่โฟก เฮ้ยมันหน้าตาเหมือนรถเต่าเลยนะดูดิเท่มากเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกใช่เปล่า ว้าวดูดิครับนี่คันนี้เท่สุดๆไปเลยนะแต่พี่โฟกอายุยังไม่ถึงยังนั่งไม่ได้นะคะ แล้วนี่รถอะไรเนี่ยโอ้พี่เฟียสอยากขับไหม นี่ไงขายังไม่ถึงเลยเดี๋ยวเอาไว้ให้ตัวโตๆก่อนนะค่อยมาขับนะครับ